โอเคนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปทำเงินออนไลน์นะคะ แอปนี้ชื่อว่าแอป YouGo นะคะเอ่อทำแบบสอบถามนะคะ แล้วก็แลกเป็น PayPal นะคะ โอเค ถ้าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาประมาณนี้นะคะอ่าโอเค แบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ทำไปแล้วนะคะ ของรางวัลจะอยู่ตรงนี้นะคะเราคลิกเข้าไปดู โอเค ที่เราอยากได้ก็คือ PayPal นะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าพัน แต้มนะคะ โอเค แอปนี้ก็จะมีแนะนำเพื่อนด้วยนะคะอ่าเพิ่งขึ้นมานะคะ โอเค เราเอาลิงก์นี้ให้เพื่อนนะคะ หรือว่าเราจะกดแชร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเค เราไปดูประวัตินะคะ ว่าได้จริงหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้ก็คือประวัตินะคะที่ทำมา อ่า ตัวนี้นะคะ ห้าพัน แต้มนะคะ ถอนออกไปแล้วนะคะ เงินเข้าจริงๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ